สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เลครับผม
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสู่รายการ
ครัวคริตพ่อลูกอ่อนครับผม
ถูกต้องครับกับผมเรมอนโนแล้วก็ชาคริตแย้มนามพี่คริตโทรมาเมื่อคืน
ไหน
โทรมาอยู่ได้
คืออะไรอ่ะลูกกรอก
อยากได้ลูกกรอก
ลูกกรอกมันในนั่นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้เล่นของ
ผมก็งงไงว่าพี่จะเอาลูกกรอกไหมผม
ไม่ใช่แล้ว ผมว่าคุณน่าจะเข้าใจผิดลูกกรอกนี่ไม่ใช่น่าจะเป็นลูกลอกหรือ
คุณหมายถึงอะไร ลูกรอก
ใช่คือมันจะอย่างนี้มันจะคล้ายๆกับ
อ้าว
sausage
นี่ไม่ใช่ไส้กรอกไก่เหรอพี่
ไม่ใช่เขาเรียกว่าลูกลอก
เดี๋ยวนี้มีเป็นอย่างนี้แล้วเหรอครับ
มีเป็นอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
เหมือนไส้กรอกไก่แต่จริงๆแล้วเป็นไส้กรอกไข่หรือที่เขาเรียกว่าลูกรอกนั่นเอง น้ำมันนิดนึงน้ำมันงานิดนึงผสมไปเลยปั๊บ
ครับ ครับผม เมนูนี้เนี่ยจะผ่านไปไวมากๆท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนไปไหนครับ
ใช่ครับผมพี่เลครับหั่นเบคอนมาแล้วเดี๋ยวนายมาทอดตรงนี้
ได้ครับ
โอ้ไม่ต้องหมดนั้นก็ได้
เอาประมาณไหนพี่
เอาประมาณนั้นแหละ
ไม่รู้แล้วแต่ไซส์อะ
แล้วแต่พี่เลยพี่อยากให้มันหนาขนาดไหนโป๊ะโป๊ะสวยงามไป ลง
ลงแล้วนะ
ใช่
ลงแล้ว
ลงไปเลยไส้กรอก
หนึ่งถอดพร้อม
ก็ลงไปพร้อมๆกัน นะฮะ
ได้ยินเสียงไหมท่านผู้ชมครับสู้ซ่าโอ้โหความเผ็ดร้อนมันขึ้นมาจริง ไม่รอให้กระทะมันร้อนหน่อยอะพี่ไม่จำเป็น
ไม่ต้องครับพี่เพราะว่าเราให้มันตุ๋น slow cook ไป
อ่ะฮะ slowly นะครับไฟอ่อนๆบางๆเบาๆอ่ะ
slowly นะฮะ พี่เลยต้องแยกเบคอนก่อนกระจายเบคอนออกมา
เดี๋ยวผมจะคลี่เบคอนออกมา
ใช่
อ๋อ โอ้ทำทีละชิ้นทีละชิ้นเนี่ย
ลำบาก
ใช้เวลาประมาณวันครึ่งอะ
ผมก็จะมาหั่นต้นหอมไว้
ออกมาสิ
โป๊ะไปปั๊บ
น้ำมันเยิ้มเชียวท่านผู้ชมครับน้ำมันที่ใส่ลงไป
ใช่เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำมันของเบคอนเดี๋ยวพอน้ำมันรวมปั๊บเราก็ต้องตักน้ำมันออกสักนิดหนึ่ง
อ่าฮะหรือไว้เพื่อความอร่อยท่านผู้ชม
ลงไปเพื่อความคาราเมลนิดนึง
โอ้โห
สวยงาม
โอ้โหดูจังหวะ
สวยงาม
ดูจังหวะท่านผู้ชมครับ เยี่ยมยอดปล่อยทิ้งไว้แป๊บนึง
คราวนี้พอพวกกลิ่นน้ำมันงาใช่ไหมพี่ที่เราใส่ไปมันได้ infuse เข้าไปในตัวเนื้อไส้กรอกแล้ว
infuse แปลภาษาไทยหน่อย
ซึมเข้าไปเราก็เอากระดาษเช็ดครัวเนี่ยนะครับผมมาเช็ดน้ำมันออกให้หมด
ซึมเข้าไปแหม อ๋อเช็ดอย่างนี้เลย
ใช่แล้วพริกแห้งนะฮะใส่ไปหน่อยเดี๋ยวจะไม่มีสีสัน เอาล่ะพี่เลไป standby
มา
ปั๊บ
สาดมาครับพี่
มันจะเริ่มสู้ก็ตอนนี้ละ นะฮะไป
โอ้
และแน่นอน
หมาล่าของเรา
พริกหมาล่า โอ้โหแค่นี้ละพอ
โอ้โห
เลมอนนิดนึงฟ้าบ
น่ารับทานมาก
ปิดไฟ ปั๊บคลุก
เรียบร้อย
วับ
สวยงามโอ้ยเยิ้มๆเงี้ย คือมันมีความเป็นไปได้ยากมากที่ เมนูนี้จะไม่อร่อยผมขอ confirm งั้นชิมกันเลยดีกว่า
เฮ้ย ไม่ได้ให้เอาสำเร็จรูปก็เนื้อแน่นมากเลย
ถ้าดีท่านผู้ชมครับเอาเบคอนเนี่ยแล้วก็ลูกรอกนะครับ เนี่ย ให้มันอยู่แบบว่าอยู่ในส้อม แล้วก็อยู่ในคำเดียวกัน
ให้มันอยู่ในส้อมวะ
ไม่คือกำลังจะพูดว่าให้มันอยู่ในแบบคือเข้ามาในปากเนี่ยมันจะได้แบบว่าคือมันจะได้แบบรสชาติเค็มๆแล้วก็รสชาติอะไรสักอย่างที่เรากำลังจะ
นะครับใครที่ว่างๆอยู่ตอนนี้ก็สามารถไปซุปเปอร์สโตร์ได้เลยซื้อมาเลยนะฮะลูกรอกที่นะครับดีต่อสุขภาพด้วยไส้กรอกไข่นะแล้วก็มาทำกับเบคอนแบบนี้ ง่ายๆนะครับผมและวันนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่แล้วลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ
คราวนี้คุณจะให้เบคอนนี่กรอบเกรียมขนาดไหนหรือว่าจริงๆแล้ว
เป็นแบบว่าเหมือนเซียๆพอแล้วไม่ต้องแบบว่ากรอบอันนี้
เซียๆแบบเซียรังสิตเนี่ย
ใช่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 
ขอบคุณมากที่รับเวอร์นิดหนึ่งเยี่ยมยอด จานมาครับพี่คิด
ครับผมนี่ไง
มันคล้ายๆกันไหม เดินไปตั้งไกลใช้อันเดิมก็ได้นะ คือก็ใช้อันเดิมมาเช็ดนิดนึงก็ได้นะ เปลืองน้ำเข้าใจไหม
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล่
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดแล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์ 9:30 นหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ